สวัสดีแฟนๆ ห้าสี่นิวัฒน์ทุกท่านพบกับผมก๊อฟอัครเดชเถียนทองนะผมวันนี้นะฮะพาท่านผู้ชมมาชมเจ้ารถ PPV คันนี้นะผม Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus ขับเคลื่อน สอง ล้อนะฮะคันนี้เป็นระบบขับเคลื่อน สอง ล้อแน่นอนว่าเครื่องยนต์ของเขา สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบเดียวนะผม หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะผม ประสานกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะผมระบบช่วยเหลือการขับขี่ระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆเขาจัดหนักจัดเต็มมากๆสำหรับ Ford Everest คันนี้นะฮะสำหรับท่านใดที่กำลังมองหารถ PPV อยู่นะผมไม่ควรพลาดคลิปนี้นะฮะเพราะว่าเจ้าคันนี้ราคาไม่ถึงหนึ่งล้านเพราะว่าค่าตัวของเขาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หกหมื่น กิโลนะผมอุปกรณ์ต่างๆมีครบหมดกุญแจสองดอก Book Service คู่มือการใช้มีให้คุณครบหมดเลยอย่างกับรถป้ายแดงเลยนะผมเพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปตามชมภายนอกกันเลยครับ เรามาเริ่มดูที่ภายนอกกันก่อนนะผมเริ่มจากที่ด้านหน้านะครับผมด้านหน้าของเขาเนี่ย ไฟหน้านะฮะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Projector Lens นะผมเปิดปิดอัตโนมัติปรับระดับอัตโนมัตินะผมเป็นไฟหน้าที่ดีมากๆมีไฟ daytime นะผมด้านล่างมีไฟตัดหมอกและที่สำคัญนะผมเขามีในส่วนของ Parking Sensor ให้รอบคันเลยนะฮะคันนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวจับเลนนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของระบบเข้าซองอัตโนมัตินะฮะเป็นระบบที่ดีมากๆช่วยเหลือคุณผู้หญิงในการขับขี่แน่นอนนี่ช่วยเหลือได้อย่างมากเลยนะคือเวลาเราเข้าซองเนี่ยคุณผู้หญิงจะเข้ายากนะฮะเขาก็มีในส่วนของระบบช่วยนะครับผมตรงนี้ก็ถือว่าดีเซ็นเซอร์มีให้รอบคันอันนี้ไม่ต้องกลัวเลยนะฮะมีกล้องนะครับผมในส่วนของกล้องมองหลังเนาะเขามีกล้องมาให้นะผมกระจังด้านหน้าเป็นกระจังโครเมียมนะผมการดีไซน์ของเขาก็จะดูแมนๆหน่อยนะฮะอาจจะไม่ถูกใจสาวๆเท่าไหร่นะผมเพราะว่าดีไซน์ของเขาจะดูแบบบึกบึนนะฮะพร้อมลุยอะไรประมาณนั้นนะผมนี่คือในส่วนของด้านหน้านะฮะอ่ะทีนี้ด้านข้าง ด้านข้างของเขาก็หล่อไม่แพ้ด้านหน้านะผมเพราะว่าเขาสวมใส่ล้อนะฮะเป็นล้อสี two-tone นะฮะสวยนะผมสวยมากๆขนาด ยี่สิบ นิ้วนะฮะเป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วนะผมซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งนะฮะอย่าง Fortuner อย่าง m ิ X อย่าง Pajero Sport นะผม Ford Everest นะฮะให้ล้อแม็กขนาดใหญ่มากๆนะผมขนาด ยี่สิบ นิ้วเลยแล้วก็สวยมากๆนะครับในส่วนของช่วงล่างของเขาก็มั่นใจได้นะผมว่าช่วงล่างของเขาค่อนข้างที่จะแน่นและ firm นะฮะขับสนุกนะครับผมขับสนุกสนุกในที่นี้คือสนุกแบบบ้านๆนะไม่ได้แบบเน้นซิ่งเน้นจัดจ้านอะไรนะครับผมต้องอธิบายให้ฟังก่อนนะขับดีนะผมขับดียึดเกาะถนนดีด้วยนะผมด้านบนกระจกมองข้างนะฮะมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาในตัวแต่ยังเป็นหลอดไส้อยู่นะผมคู่แข่งเป็น แอล อี ดี หมดแล้ว Ford Everest บอกไม่เป็นไรเราใช้หลอดไส้นะผมกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวแต่เป็นหลอดไส้นะผมตกแต่งด้วยโครเมียมนะฮะแบบนี้พับเก็บไฟฟ้านะครับผมปรับองศาต่างๆไฟฟ้าและที่สำคัญมีในส่วนของระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา blind spot นะผมซึ่งมี blind spot แล้ว อาร์ ซี ที เอ ก็ต้องมีนะผมในส่วนของระบบถอยจอดนะฮะถอยจอดแล้วมีแจ้งเตือนเวลามีอะไรวิ่งตัดผ่านนะครับผมก็มีมาให้มือจับประตูเป็นโครเมียมมี keyless ให้บานหน้านะผมทั้งซ้ายด้านขวาเนาะก็มี keyless ให้ล็อกรถ นะฮะเพียงแค่คุณแตะนะครับผมเป็นการล็อกรถแต่ถ้าจะเปิดก็กดอีกทีหนึ่งนะครับผมอ่าแบบนี้นะผมเนี่ยปุ่มดำๆตรงนี้นะผมคือ keyless นะครับมีบันไดนะฮะบันไดการตกแต่งก็จะเป็นสแตนเลสดูแข็งแรงมากๆนะครับด้านบนมี rack หลังคานะฮะเป็น rack หลังคาสแตนเลสนะผมแข็งแรงทนทานนะผมจะติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับผมอ่ะนี่คือในส่วนของด้านข้างนะผมเรามาดูด้านท้ายนะฮะฟังก์ชันเด็ดๆของด้านท้ายนั่นก็คือฝาท้ายนะผมฝาท้ายของเขาเป็นฝาท้ายไฟฟ้าและยังมีในส่วนของ kick sensor ด้วย ยื่นขาเข้าไปฝาท้ายก็เปิดให้อัตโนมัติแบบนี้นะผมช่วยให้คุณผู้หญิงเวลาไปช้อปปิ้งเวลาไปซื้อของนะหรือคุณผู้ชายนะผมมือไม่ว่างต้องถือถุงช้อปปิ้งให้ภรรยานะผมก็เอาขาแหย่เข้าไปปุ๊บ ประตูท้ายก็จะเปิดให้เราก็สามารถที่จะเอาของวางนู่นนี่นั่นได้แต่ถ้าเราวางแล้วดูแล้วพื้นที่การวางของไม่พอเบาะแถวที่สามพับเก็บไฟฟ้าอีกต่างหากนะผมเขาจะมีปุ่มสวิตช์ให้สองปุ่มทางด้านขวานะฮะเพียงแค่คุณกดปุ๊บ เบาะก็จะพับเก็บแบบนี้ นะนี่คือความทันสมัยของ Ford Everest นะผมท่านใดที่หา พี พี วี แบบล้ำยุคหน่อย Everest เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะผมอันนี้คือการพับเบาะนะฮะเบาะแถวที่สามเราก็วางของได้เยอะแล้วนะผมทีนี้เวลาเราจะปิดเราสามารถที่จะกดปุ่มจากด้านบนก็ได้หรือจะเอาเท้าแหย่เหมือนเดิมก็ได้นะผมฝาท้ายก็จะปิดให้แบบนี้ นะฮะ แบบนี้เลยเป็นไง สะดวกสบายมากๆนะผมเป็น พี พี วี ที่ดีมากๆนะผมแล้วก็มีกล้องมองภาพด้านหลังให้หนึ่งตัวนะครับผมเอาไว้ดูสภาพแวดล้อมเวลาเราถอยจอดนะมี parking sensor รอบคันอย่างที่บอกไปนะผมการดีไซน์ด้านท้ายก็จะดูแบบแมนๆหน่อยนะฮะมีโครเมียมคาดกลางเขียนว่า Everest นะผมดูเท่มากๆนะผมในส่วนของภายนอกประมาณนี้สีสันโดยรอบสภาพสวยมากๆไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยเฉี่ยวเลยสภาพดีพร้อมใช้นะครับผมสำหรับภายนอกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อครับ และผมมีทริคหนึ่งอย่างสำหรับคนที่ต้องการ Ford Everest ไปใช้งานนะผมนั่นก็คือรีโมทของเขาเนี่ยรีโมทของเขาสามารถสั่งงานการเปิดกระจกได้นะผมสมมุติว่าคุณต้องการเปิดกระจกนะฮะระบายอากาศนะผมเปิดทั้งสี่บานพร้อมกันเลยนะกดปุ่มปลดล็อกนะฮะกดปุ่มปลดล็อกค้างเอาไว้นะครับผมดูนะ กระจกทั้งสี่บานนะฮะก็จะเลื่อนลงแบบนี้นะผมและถ้าทำตรงข้ามกันกดปุ่มล็อกนะฮะกดปุ่มล็อกนะกระจกทั้งสี่บานมันก็จะปิดให้อัตโนมัติทั้งสี่บานแบบนี้เห็นไหม อ่ะอันนี้ก็คือทริคเล็กๆน้อยๆที่เรามาฝากกันครับ เรามาดูพื้นที่การนั่งโดยสารด้านท้ายกันก่อนนะผมก่อนที่เราจะไปดูออปชันด้านหน้านะผมเมื่อกี้เราพาดูภายนอกไปแล้วออปชันก็ถือว่าเยอะนะฮะเรามาดูด้านในกันต่อนะผมในส่วนของด้านในนะฮะพื้นที่การนั่งโดยสารเบาะแถวที่สองและแถวที่สามเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาก็ทำได้แบบพอดิบพอดีมากๆนะครับผมเบาะแถวที่สองสามารถเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้อันนี้ปกตินะผมแต่เบาะแถวที่สามเนี่ยเขาไม่สามารถปรับพนักพิงได้นะฮะอันนี้คือข้อจำกัดนะผมข้อดีก็คือสะดวกสบายในการพับเก็บกดปุ่มสองปุ่มไม่ต้องออกแรงอะไรมากเป็นแบบไฟฟ้า แต่เวลานั่งโดยสารเนี่ยบอกเลยว่าอึดอัดนะครับผมสำหรับคนตัวใหญ่นะฮะต้องบอกกันเลยนะว่าอึดอัดนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไปนั่งให้ดูนะวิธีการขึ้นลงก็ดึงสลักด้านข้างนะครับผมนี่เบาะก็จะพับมาแบบนี้แล้วก็ดันไปด้านหน้านะครับอ่ะพอดันไปด้านหน้าแล้วเราก็จะมีพื้นที่ในการขึ้นลงแค่นี้นะแค่ขาแค่ช่วงขาเท่านั้นนะผมก็ระมัดระวังกันนิดนึงเวลาเราจะขึ้นลงนะผมมีมือจับมือโหนให้ที่เสา บี ด้านข้างนะฮะเราก็เหยียบบันไดขึ้นไปนะผมจับพยุงตัวดีๆนะครับมันจะค่อนข้างแคบอืม นี่นะฮะ วิธีการขึ้นลงก็จะลำบากนิดนึงอ่ะเดี๋ยวพับเบาะอันนี้ให้อึ๊บนี่นะ อ่ะพื้นที่การนั่งโดยสารก็ประมาณนี้หลังก็จะชันๆนิดนึงนะครับผมคุณเห็นไหมมันปรับระดับไม่ได้อันนี้คือข้อด้อยเวลาเรานั่งเนี่ย หลังเราก็จะชันเราก็จะเมื่อยนะครับผมอ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเรามีผู้นั่งโดยสารสามแถวนะ นี่นะอันนี้คือแถวสองเดินหน้าสุดนะพื้นที่ขามีไหมมีแต่นิดเดียวเท่านั้นไม่เยอะพื้นที่ศีรษะโขกนะฮะหัวโขกแล้วหัวชนแล้วนะผมเนี่ย คือแคบแคบมากนะผมก็ลองตัดสินใจกันดูแล้วกันถ้าคุณเป็นคนตัวใหญ่นะฮะเดินทางโดยสารกันแบบเพื่อนไซส์แบบผมเนี่ยทุกคนเนี่ยเอเวอเรสต์เบาะแถวสามจะอึดอัดมากๆนะผมแล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำให้สองฝั่งนะอ่ามีที่วางแขนให้นะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะเวลานั่งก็ต้อง นั่งเบี้ยวๆหน่อยนะครับผมนั่งแบบเนี้ยนั่งแบบนี้จะสบายนะครับผมอ่ะประมาณนี้คุณลองมองดูนะโอเคนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเบาะแถวสองกันต่อวิธีการลงก็ดึงสลักนะครับผมแล้วก็ดันเบาะไปด้านหน้านะเราก็จะมีพื้นที่กันในการลงเนาะอ่ะเดี๋ยวขอลงก่อนนะ นี่เบาะแถวสอง เป็นอย่างไรบ้างนี่นะฮะ เวลานั่งก็จะประมาณนี้ นะครับผมปรับพนักพิงได้ระดับหนึ่งนะครับ โอ้ระดับนี้กำลังดีนะ เวลานั่งก็ประมาณนี้นะผมพื้นที่ขาเหลืออยู่แล้วเพราะว่าเราเดินถอยหลังสุดนี่แต่ถ้าเราไปข้างหน้าล่ะอ่ะถ้าไปด้านหน้าสุดเพื่อแถวสามต้องนั่งใช่ไหม หัวเข่าติดนะครับหัวเข่าติดพื้นที่ศีรษะมีให้นิดหน่อยนะฮะนิดหน่อยเนาะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของพื้นที่การนั่งโดยสารนะครับผมอุปกรณ์ ช่วยเหลือนะก็จะมี ระดับอ่าตัวปรับแอร์นะครับมีตัวปรับแอร์ปรับอุณหภูมินะผมช่องแอร์จะอยู่ทางด้านข้างนะช่องแอร์อยู่ด้านด้านข้างตรงนี้นะครับผมแต่ว่าเวลาปรับแรงลมปรับตรงนี้นะผมปรับแรงลมปรับอุณหภูมิมีปลั๊กไฟ เอ ซี ให้ นี่นะฮะมี เอ ซี ให้นะผมมี outlet ให้นะครับปรับทิศทางลมได้นะปรับทิศทางลมนะครับผมนี่มีแผงควบคุมให้อยู่ตรงกลางตรงนี้นะผมอ่ะประมาณนี้พื้นที่การนั่งโดยสารนะคือถ้าจะนั่งสบายนะต้องถอยหลังมา ถอยหลังมาระดับหนึ่งเพื่อให้ขาเนี่ยมันมีพื้นที่นิดหน่อยนะฮะแล้วก็นั่งพิงประมาณนี้นะโอเคสำหรับแถวที่สองและแถวที่สามนะครับผมเราไปดูแถวด้านหน้ากันต่อครับ เรามาต่อกันที่ด้านหน้านะครับผมในส่วนของด้านหน้าเนี่ยวัสดุการตกแต่งก็ต้องบอกว่าพรีเมียมมากๆนะผมอย่างคอนโซลด้านหน้าอย่างแผงประตูเงี้ยเป็น soft touch นะเป็น soft touch บุนุ่มนะผมเนี่ยแผงคอนโซลนะฮะเป็นหนังบุนุ่มตัดเย็บมานะผมดูพรีเมียมดูหรูหรามากๆแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆที่ให้มาก็ถือว่าครบนะฮะเรามาไล่เรียงกันทีละอย่างเริ่มจากที่พวงมาลัยกันก่อนนะฮะพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยแบบหุ้มหนังนะผมจับสัมผัสบอกเลยว่าถนัดสัมผัสแบบว่าดีอ่ะเออจับแล้วมันรู้สึกดีนะครับผมมีในส่วนของปุ่มควบคุมต่างๆให้แบบเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะฮะนั่นก็คือด้านซ้ายจะเป็นในส่วนของการควบคุมเครื่องเสียงระบบ Sync สามนะผมเพิ่มเสียงลดเสียง Voice Command นะฮะรับสายโทรศัพท์นะฮะจะอยู่ทางด้านซ้ายส่วนของทางด้านขวาเนี่ยเป็นปุ่มควบคุม Cruise Control นะฮะหรือว่า Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับผมก็สามารถปรับระยะความห่างนะผมระหว่างรถคันหน้ากับรถของเรานะผมเวลาเราใช้ในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะก็ปรับได้จากพวงมาลัยทางฝั่งขวานะผมและส่วนของปุ่มด้านบนนะฮะก็จะเป็นการควบคุมหน้าจอนะฮะในส่วนของหน้าปัดเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยจะเป็นหน้าจอนะฮะเป็นหน้าจอสี ที เอฟ ที นะทั้งสองด้านเลยนะผมด้านซ้ายควบคุมด้านซ้ายนะผมด้านขวาควบคุมด้านขวาในส่วนของหน้าจอซ้ายจะเป็นในส่วนของหน้าจอย่อยของเครื่องเล่นนะครับจะเป็นหน้าจอย่อยของเครื่องเล่นนะก็คือแสดงข้อมูลเกี่ยวกับชื่อเพลงคลื่นวิทยุนะฮะการเชื่อมต่อต่างๆจะอยู่ด้านซ้ายนะส่วนของทางด้านขวาเป็นในส่วนของหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะผม แสดงข้อมูลการขับขี่ระบบ Adaptive Cruise Control นะฮะอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะผมระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆอย่างควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะผมว่าเราเปิดใช้งานไหมนะผมระยะห่างจากรถคันด้านหน้าว่าระยะห่างเป็นระดับไหนนะผมก็แสดงผลอยู่ทางด้านขวานะผมคือมันมีเมนูแยกย่อยค่อนข้างเยอะนะผมคุณสามารถที่จะมาเลือกปรับดูได้นะผมเนี่ยเป็น Display Mode Trip A Trip B นะผม Driving Assist นะฮะคือสามารถตั้งค่าได้จากฝั่งขวานะผมหน้าจอตรงนี้นะฮะหน้าปัดเรือนไมล์ก็เป็นหน้าปัดเรืองแสงตรงกลางจะเป็นอนาล็อกนะครับผมเป็นในส่วนของมาตรวัดความเร็วนะตำแหน่งเกียร์อยู่ทางด้านล่างนะผมก็ประมาณนี้นะฮะด้านขวาเป็นก้านไฟเลี้ยวนะผมก้านไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านขวานะผมก็จะมีในส่วนของฟังก์ชันควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะผมอยู่ทางก้านด้านขวานะครับผมส่วนก้านด้านซ้ายเป็นในส่วนของที่ปัดน้ำฝนมีในส่วนของระบบ auto sensor ตรวจจับละอองน้ำฝนอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับผมก็สามารถปรับไปที่ auto ได้ในส่วนของไฟหน้านะผมเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะผมบิดปรับอยู่ทางด้านขวานะฮะก็คือบิดปรับที่ตำแหน่ง auto นะไฟหน้าก็จะติดให้แบบอัตโนมัตินะผมสำหรับไฟหน้าเนาะประมาณนี้นะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูตรงกลางนะครับผม ตรงกลางเนี่ยเป็นหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่นะผมก็แสดงผลในส่วนของกล้องมองหลังนะแสดงผลเกี่ยวกับระบบการเชื่อมต่อนะผมเข็มทิศนะฮะเนี่ยคลื่นวิทยุต่างๆนะผมระบบแอร์นะฮะก็จะแสดงผลอยู่ตรงนี้ เครื่องเล่นตัวนี้เนี่ยเป็นระบบ Sync สาม ซึ่งรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับรองรับทั้งสองระบบเลยนะ คุณจะใช้ iPhone ก็รองรับ คุณจะใช้ Android ไม่ว่าค่ายไหนที่มีระบบ Android Auto ก็สามารถที่จะมาเสียบ ยู เอส บี และเชื่อมต่อ Android Auto ได้ในเครื่องเล่นตัวนี้นะผม นั่นแสดงว่าถ้าคุณเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto คุณก็ใช้ Google Map ได้นะผมหน้าจอค่อนข้างใหญ่เลยนะ คุณสามารถที่จะดูในส่วนของเอ่อเครื่องเล่นใช่ไหมเสร็จแล้วจะเปลี่ยนเป็น Air แล้วก็กดปุ๊บไปที่ Climate นะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของการควบคุมระบบปรับอากาศนะผมก็จะกดได้จากตรงนี้เลยหน้าจอใหญ่ๆตรงนี้เนาะแล้วก็มีในส่วนของแอปต่างๆนะผมเนี่ยบลูทูธนะผมบลูทูธ แล้วก็มีการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันต่างๆนะผมก็เนี่ยมันเชื่อมต่อได้หลากหลายเป็นเครื่องเล่นที่ดีนะครับผมอ่ะถัดลงมาด้านล่างนะก็จะเป็น shortcut นะฮะ shortcut นะผมก็เป็นเกี่ยวกับระบบแอร์นะฮะการใส่แผ่น ซี ดี ต่างๆ นานานะผมอยู่ทางด้านล่างนะผมมีปลั๊ก outlet มีปลั๊ก ยู เอส บี ให้นะผม และลงมาอีกตรงฐานเกียร์นะผมตรงฐานเกียร์ของเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มนะครับ parking sensor นะครับผมอ่ะกดปิดกดเปิดได้นะในส่วนของ parking sensor ระบบ อ่าถอยจอดนะผมเนี่ยเห็นปะระบบถอยจอดอัตโนมัติคือเขาจะเปิดเซ็นเซอร์นะฮะเปิดเซ็นเซอร์แล้วให้เราขับช้าๆ เพื่อให้เซ็นเซอร์ตรวจจับ ช่องว่างในลานจอดรถ และเขาก็จะถอยหลังให้เองนะฮะตรงเนี้ยเป็นระบบที่ดีมากๆ คุณผู้หญิงน่าจะชอบนะครับผมเนี่ยเขามีให้นะผมมีระบบ traction control นะฮะสามารถกดเปิดกดปิดได้นะผมอยู่ทางด้านบนของคันเกียร์นะครับผมอ่ะทีนี้ถัดลงมาที่เกียร์ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์อัตโนมัติ สิบ speed ซึ่งคุณสามารถที่จะบวกลบเกียร์ได้นะแต่ว่าเขาไม่มี paddle shift ให้นะ paddle shift ไม่มีนะผมต้องบวกลบที่หัวเกียร์เท่านั้นนะครับผมตรงนี้อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะผมอาจจะต้องทำความคุ้นชินนิดหนึ่งนะผมอ่ะเขาก็จะมีให้นะผมมีที่วางแก้วน้ำมีเบรกมือที่ยังเป็นแบบธรรมดาอยู่ มีที่พักแขนที่เป็นหนังบุนุ่มมานะผมในส่วนของด้านบนนะฮะก็จะเป็นหลังคา panoramic sunroof นะผมเป็นหลังคากระจกแบบนี้ที่คุณเห็นเนี่ย ซึ่งเขาจะมีม่านบังแดดให้นะผมเขาจะมีปุ่มแยกเลยนะ ระหว่างกระจกกับม่านบังแดดนะถ้าคุณต้องการจะเปิดม่านอย่างเดียว คุณก็กดแค่ตรงม่านนะครับผมเนี่ยคุณสามารถกดปิดได้นะฮะจะเป็นแบบ สอง จังหวะนะ ครึ่งท่อนหลังกับครึ่งท่อนหน้านะครับผมอ่าก็จะเป็นสอง สองท่อนนะเนี่ยเห็นปะกดแค่ครั้งเดียวก็จะเป็นครึ่งท่อนหลังนะเวลาเปิดก็จะเปิดแค่ครึ่งท่อนหน้าก่อนแล้วค่อยกดอีกทีหนึ่งเพื่อจะเปิดครึ่งท่อนหลังนะครับผมอ่านี่คือเป็นระบบของเขานะ แล้วก็กระจกนะฮะกระจกจะเปิดเฉพาะด้านหน้าเท่านั้นนะผมด้านหลังจะไม่เปิดนะฮะเวลาจะเปิดกระจกเนี่ยเราก็กด ปุ๊บกดค้าง ไหนกดยังไง อ่ะลงก่อนนะครับผมอ่ะนี่นะฮะเขาก็สไลด์เปิดแบบนี้ เห็นไหม แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของบานกระทุ้งคุณสามารถที่จะเปิดกระจกให้มันเป็นแบบเหมือนบานกระทุ้งอ่ะไม่ได้เปิดแบบนี้นะคือเปิดให้มันเอาลมออกนะครับผมเวลาเราสูบบุหรี่ในรถต้องการระบายลมต้องการระบายอากาศในรถอย่างนี้ใช่ป่ะเราก็กดให้มันแง้มแง้มเปิดอย่างเดียวไม่ต้องเปิดเยอะขนาดนี้ผมเพราะว่าเมืองไทยมันเมืองเป็นเมืองร้อนเนาะอ่ะประมาณนี้นะผมในส่วนของหลังคา panoramic glass roof ด้านบนก็จะมีช่องใส่แว่นตามีที่บังแดดนะครับผมอ่ามีไฟส่องแต่งหน้าซ้ายขวาเนาะก็เป็นออปชั่นพื้นฐานกระจกตัดแสงก็จะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะผมเขาก็มีให้นะฮะตรงนี้ก็ถือว่า อุปกรณ์ต่างๆความสะดวกสบายความปลอดภัยต่างๆเขาให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะผมในส่วนของภายในเนาะอ่ะแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะปรับไฟฟ้า เป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้แปดทิศทางปรับสูงต่ำปรับระนาดปรับเอียงต่างๆปรับได้หมดนะครับแปดทิศทางนะครับผมประมาณนี้นะสำหรับออปชั่นภายในนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์และโครงสร้างกันต่อครับ เรามาต่อกันที่เครื่องยนต์ของเขานะผมเครื่องยนต์ของเขาใช้เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลเทอร์โบนะผมพละกำลังอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบแรงม้านะฮะในส่วนของแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะผมมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะผมตัวรถของเขาเนี่ยให้อารมณ์การขับขี่แบบเรื่อยๆนะฮะเกียร์เขาเยอะก็คือเขาจะเปลี่ยนเกียร์แบบนุ่มนวลนะครับผมคือการตอบสนองของตัวรถของเขาเนี่ยจะเป็นในแบบว่าขับไม่ได้ซิ่งมากนะครับผมเป็นแบบบ้านๆนะฮะขับทั่วไปขับเรื่อยๆนะครับก็จะประมาณนั้นในส่วนของอารมณ์การขับขี่ของ Ford Everest นะฮะถ้าคุณต้องการความซิ่งความเกรี้ยวกราดของตัวรถนะฮะต้องไปเล่น Fortuner นะครับผม Fortuner อัตราการเร่งอะไรพวกนี้มันจะออกในแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะผมคือเขาจะ กระแทกกระทั้นหน่อยนะฮะแต่สำหรับเจ้านี่เนี่ยจะออกในแนวแบบผู้ดีนะฮะผู้ดีเรื่อยๆนะครับผมค่อยๆไปอะไรประมาณนั้นนะผมอ่ะถัดมาในส่วนของโครงสร้างนะฮะโครงสร้างคันนี้ต้องบอกเลยว่าโครงสร้างสวยมากๆนะผมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับผมด้านข้างนะด้านท้ายนะฮะไม่มีร่องรอยของการชนหนักชนกระแทกพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อตัวถังไฟไหม้นะครับผมหรือแม้แต่การทำสีนะคันนี้เนี่ยเป็นสีเดิมโรงงานเป็นสีน้ำตาลแชมเปญนะฮะ เป็นสีเดิมโรงงานไม่เคยทำสีไม่เคยเก็บสีเลยรถปี สองพันสิบแปด รถอายุก็จะสี่ปีอยู่แล้วแต่สีของเขาเป็นสีเดิมโรงงานนะผมฝากระโปรงไม่เคยถอดนะฮะตัวแต้มต่างๆเดิมๆนะฮะจากโรงงานหัวน็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะไม่ว่าจะเป็นฝาหน้าฝาท้ายประตูสี่บานนะผมไม่เคยแกะเลยนะผมคันนี้สภาพสวยมากๆนะฮะท่านใดที่กำลังมองหารถอยู่นะคันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมากๆนะผมอ่ะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันต่อเลยดีกว่าครับ เราก็ได้มาทดลองขับเจ้า Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus นะครับผมคันนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับผมมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับผมคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น Titanium Plus นะฮะแต่ว่า เขาให้ฟังก์ชันและออปชันมาดีมากๆนะครับผมในราคาณตอนนี้ที่ไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาท ผมบอกเลยนะว่า Everest เนี่ยเป็น พี พี วี ที่น่าสนใจมากๆนะครับผมน่าสนใจยังไงคือหนึ่งเลยระบบรักษาความปลอดภัยเขาให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆนะผมมีในส่วนของระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับผมมี Adaptive Cruise Control นะฮะแต่ยังไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะแต่ก็มีนะฮะมี Adaptive Cruise Control แปรผันตามรถคันด้านหน้านะผมมีในส่วนของเซ็นเซอร์จับเลนนะผมควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนนะครับผมมีให้มีระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา มีระบบแจ้งเตือนขณะเราถอยจอดนะฮะหรือว่า อาร์ ซี ที เอ เขามีมาให้คือครบเลยนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของการเชื่อมต่อต่างๆ ที่มากมายไปหมดเลยนะผมเพราะว่าเขามาในในส่วนของระบบ Sync สามนะฮะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะฮะรองรับหมดนะผมมีระบบ safety เกี่ยวกับช่วยเบรกนะครับผมเวลาเราขับขี่ในเมืองนี้เนาะเราไม่ได้ใช้ความเร็วรถจะช่วยเบรกหากมีอะไรตัดผ่านหน้ารถ ตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะผมผมเคยได้ลองใช้นะฮะในส่วนของระบบช่วยเบรกนะผมคือตอนนั้นเนี่ยรถมันติดไฟแดงนะผมแล้วมันอยู่ในช่วงไหลๆเนาะแล้วมีคนข้ามถนนตัดหน้ารถรถเบรกให้เองนะผมตรงนั้นนะช่วยช่วยให้ผมเนี่ยไม่ชนกับคนที่เขาวิ่งข้ามถนนวันนั้นนะครับผมเป็นระบบที่ดีมากๆสำหรับ Ford Everest Titanium Plus นะผมและสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือเกียร์ สิบ สปีดของเขานะ พี พี วี นะครับผมส่วนใหญ่เนี่ยจะให้อารมณ์แบบก้าวร้าวเนาะเวลาขับขี่เนาะถ้าอย่างรถยอดนิยมอย่าง Fortuner อย่างเงี้ยเนาะขับขี่กระโชกโฮกฮากอะไรพวกนี้นะเออนั่นต้องให้ Fortuner เขานะผมแต่ Ford Everest จะเน้นในการขับเรื่อยๆ สบายๆนะผมอ่าการดีไซน์ตัวเบาะนะฮะออกแบบมาให้กับสรีระของเรานั่งได้อย่างสบายนะผมผ่อนคลายนะฮะจะไม่เหมือนกับ Fortuner Fortuner เนี่ยจะให้อารมณ์แบบว่า เราต้องตื่นตัวอยู่ตลอดเวลานะออกสปอร์ตสปอร์ตหน่อยเนาะแต่ว่า Everest ไม่ใช่ Everest จะออกแบบรถบ้านๆนะครับผมนั่งสบายนุ่มนวลขับเรื่อยๆนะฮะเน้นการขับขี่แบบทั่วไปนะครับผมตรงนี้ Everest จะตอบโจทย์มากแล้วก็ช่วงลงช่วงล่างอะไรยึดเกาะถนนได้ดีมากๆนะผมเป็นรถ พี พี วี ที่น่าสนใจมากๆนะผมและคันนี้เนี่ย เป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับผมรถอายุ สาม ปีจะ สี่ ปีแล้ว แต่สมรรถนะการขับขี่ต่างๆ บอกเลยนะว่ายังดีอยู่นะครับผมเสียงเครื่องยนต์คือเงียบมากๆนะผมถึงจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ แต่เงียบมากๆนะครับผมไม่มีเสียงเล็ดลอดเข้ามาในห้องโดยสารเสียงถนนเสียงรถที่สวนไปสวนมาบอกเลยว่าโคตรเงียบนะเก็บเสียงดีมากๆสำหรับ Ford Everest นะผมท่านใดที่กำลังมองหา Everest นะหรือว่ารถ พี พี วี ดีๆสักคันนะผมเอาไว้ไปเที่ยวเหนือนะฮะขับขึ้นภูขึ้นดอยนะผม Ford Everest คันนี้เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ทดลองใช้ในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะฮะก็คือผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะตอนนี้ ผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะผมรถเขาจะชะลอให้เองตามรถคันด้านหน้าแต่เขาไม่ถึงจุดหยุดนิ่งนะเราต้องเบรกเองนะผมเวลารถมันหยุดนิ่งนะเขาจะถึงแค่ ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมแล้วเขาก็จะตัดการทำงานนะฮะท่านใดที่ใช้ระบบนี้ใน Ford Everest นะครับผมพึงระวังไว้นะฮะเขาเป็นระบบช่วยนะฮะระบบช่วยเหลือเรานะไม่ใช่เราไปไว้ใจเขานะ หรือเราต้องมองถนนด้วยเราต้องสายตาเราต้องมองถนนด้วยนะตัวจับเลนนะผมเขาก็มีให้นะฮะมันจะควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนจะดึงพวงมาลัยกลับนะผมแล้วก็ชะลอรถเนี่ยเนี่ยอันนี้ผมผมไม่ได้เหยียบคันเร่งนะเนี่ยเขาเบรกให้เองเห็นปะ อ่าเป็นไงนะฮะเป็นระบบช่วยเหลือที่ ก็ดีนะแต่ว่าเราก็ไว้ใจเขาไม่ได้นะผมเพราะว่าไม่รู้มันจะ error ตอนไหนใช่ไหมอันนี้ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า Ford Everest คันนี้นะผมต้องบอกก่อนเลยว่าเป็น พี พี วี ที่ทันสมัยมากๆนะผมระบบช่วยเหลือการขับขี่นะผมคือแทบจะไม่ต้องขับเองแล้วนะฮะคือมันมีระบบช่วยเหลือต่างๆควบคุมตัวรถให้อยู่ในเลนแปรผันตามรถคันด้านหน้าควบคุมความเร็วอัตโนมัติเฮ้ยมันดีมากๆเลยนะแล้วก็ภายในออปชั่นต่างๆสิ่งอำนวยความสะดวกก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะผมสำหรับท่านใดที่กำลังอยากจะเปลี่ยนรถนะฮะจากรถเก๋งมาเป็น พี พี วี นะผมคันนี้เนี่ยควรจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะผมเพราะว่าพละกำลังต่างๆมีให้เหลือเฟือนะขับขึ้นภูขึ้นดอยบอกเลยว่าสบายหายห่วงนะฮะสำหรับวันนี้นะผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมรับฟังกันมานะผมขอบคุณมากๆเลยถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะฮะ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม